เราเคยได้ยินประโยคว่าเราทุกคนต่างมีเอกลักษณ์ แต่ว่าความเป็นเอกลักษณ์ต้องมากแค่ไหนถึงจะถูกเรียกว่าหนึ่งเดียวในพันปี ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสิบผู้หญิงที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเกินกว่าความธรรมดา ผู้ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ล้นหลามจนทำให้คุณต้องหลงไหลเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ไปทำความรู้จักกับพวกเธอกันเลย อันดับที่สิบ โลกของโบยานาดานิโลวิชนั้นถูกพลิกกลับหัวโบยานาอาจมองเห็นภาพตามปกติ แต่สมองของเธอกลับตีความภาพทั้งหมดกลับหัวสมองของเธอทำให้ทุกอย่างในสายตาเธอเหมือนถูกกลับด้านไปหมด รายงานเกี่ยวกับอาการแบบนี้มีมาหลายที่ทั่วโลกแต่มักส่งผลต่อการเขียนมากกว่าการอ่าน หากเธอต้องการอ่านหนังสือให้ถูกต้องเธอต้องอ่านจากกลางขึ้นบนโบยานาทำงานในรัฐสภาเซอร์เบียมอนเตเนโกร ซึ่งที่ทำงานของเธอใช้กระดาษพิเศษเพื่อรองรับอาการนี้ที่บ้านของเธอเองก็ต้องใช้โทรทัศน์ ที่ถูกติดตั้งให้กลับหัวด้วยหลายคนอาจมองว่าเธอแปลกแต่สำหรับเธอนี่คือความปกติ ลองจินตนาการดูว่าคุณต้องอ่านทุกอย่างกลับหัว อันดับที่เก้า นาตาชา ควอตนักยิมนาสติกหญิง พบว่าตัวเองเริ่มมีปัญหาสุขภาพตอนอายุ สิบแปด ปีโดยเฉพาะเรื่องกระเพาะอาหารและสุดท้ายพบว่าเธอแพ้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือแม้กระทั่งผมและน้ำตาของเธอเอง อาการแพ้แต่ละครั้งอาจเบาหรือถึงขั้นต้องเรียกรถพยาบาลได้ วันหนึ่งเธออาจทานอาหารได้แต่วันถัดมากลับแพ้สิ่งนั้นไปผมของเธอเมื่อยาวขึ้นจะทำให้หนังศีรษะเกิดพุพองหรือลวก และถ้าเธอร้องไห้น้ำตาของเธอจะทำให้หน้ามีผื่นแดงรุนแรงอาการนี้เรียกว่า เอ็ม ซี เอ เอส สิ่งที่น่าทึ่งคือเธอสามารถรับรู้ล่วงหน้าได้ว่าอาการแพ้กำลังจะมาและเธอยังบอกอีกว่าการเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศทำให้กระดูกของเธอปวดและมีไข้จนได้ฉายาว่าสาวพยากรณ์อากาศอันดับที่แปด แคทเธอรีนและเคิร์สตี้ ฝาแฝดจากเมืองลานเอลลี่ประเทศเวนป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อเสื่อมที่พบได้น้อยมากทำให้พวกเธอต้องนั่งรถเข็น และมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันมีช่วงเวลาที่พวกเธอไม่สามารถพูดได้เลย ฝาแฝดคู่นี้เป็นเพียงสองคนในโลกที่มีโรคนี้แม้ว่าหมอจะไม่สามารถช่วยให้พวกเธอกลับมาพูดได้ แต่พวกเธอก็ได้รับอุปกรณ์ช่วยสื่อสารเป็นของขวัญในวันเกิดซึ่งครั้งแรกที่ใช้คุยกันคือเรื่องนักร้องฮาร์รี่สไตล์ สมาชิกวง One Direction ที่พวกเธอชื่นชอบอันดับที่เจ็ด ชีวิตของคนบางคนก็เต็มไปด้วยอุปสรรคที่ยากจะเชื่อ เช่นผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนและมีขาที่งอตั้งแต่เกิดเธอไม่สามารถเดินได้ และต้องใช้มือไถลตัวไปกับพื้นชาวบ้านเรียกเธอว่าผู้หญิงที่คลานเพราะการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดนี้ เธอต้องเผชิญกับสายตาของคนรอบข้างที่มองเธอด้วยความแปลกแยกชีวิตของเธอเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เมื่อเรื่องราวของเธอถูกเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในปี สองพันสิบสาม นับจากนั้นเธอได้รับการผ่าตัดหลายครั้ง และตอนนี้เธอก็สามารถเดินได้แล้วอันดับที่ หก มิเคล ราฟีเนลลี่ เป็นที่รู้จักในฐานะผู้หญิงที่มีสะโพกใหญ่ที่สุดในโลกรอบเอวของเธอมีขนาด หนึ่งร้อยสอง ซม แต่สะโพกของเธอมีขนาดถึง สองจุดสี่ เมตร เธอเป็นคุณแม่ลูกสี่และได้รับการบันทึกลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นผู้หญิงที่มีสะโพกใหญ่ที่สุดในโลก ตอนวัยรุ่นเธอหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม และมีรูปร่างสมส่วนแต่เมื่อเธอคลอดลูกคนแรกตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี รูปร่างของเธอก็เปลี่ยนไปเธอยอมรับรูปร่างนี้และยังทำอาชีพนางแบบแต่เธอก็ยังมีปัญหาบางอย่าง เช่นเธอต้องเดินผ่านประตูบ้านในท่าตะแคงและเธออยากขับรถบรรทุกแทนรถยนต์เพราะสะโพกของเธอใหญ่เกินไปอันดับที่ห้า คุณเคยจินตนาการถึงคนที่ไม่มีลิ้นไหม นี่คือกรณีของออริสเทล่าวีอานาดาซินวาผู้หญิงที่เกิดมาพร้อมกับไม่มีลิ้น การพูดการกินและแม้แต่การหายใจสำหรับเธอนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแม่ของเธอบอกว่าออริสเทล่าเริ่มมีชีวิตที่ยากลำบากตั้งแต่วันแรกที่เกิดและหมอไม่คิดว่าเธอจะมีชีวิตอยู่เกินสามวันแต่เธอก็รอดชีวิตมาได้ แม้จะได้รับการรักษามานานถึงสิบปีแต่ก็ไม่มีวิธีใดช่วยให้เธอสบายขึ้นได้อย่างไรก็ตามการผ่าตัดที่กล้าหาญสองครั้ง ที่เพิ่มขนาดกรามและสร้างพื้นที่ในปากช่วยให้เธอพูดได้ง่ายขึ้นและเคี้ยวอาหารได้ดีขึ้นอันดับที่สี่ ถ้าคุณมองแค่ส่วนบนของมฮอกกานีเกตเตอร์คุณอาจไม่เห็นปัญหาใด แต่ขาซ้ายของเธอนั้นมีขนาดใหญ่และหนักถึง สี่สิบห้า กิโลกรัมเธอเกิดมาพร้อมกับโรคขาบวมเรื้อรังที่เรียกว่าลิมโพดีมา ซึ่งเกิดจากการสะสมของเหลวในเนื้อเยื่อทำให้ขาบวมผิดปกติครอบครัวของเธอรู้สึกถึงความผิดปกติเมื่อเธอเกิด และหมอบอกว่าขาของเธอมีรูปทรงที่แตกต่างจากเด็กทั่วไปถึงแม้จะไม่สามารถรักษาให้หายได้ แต่เธอก็ได้รับการบำบัดทางกายภาพและนวดเพื่อลดอาการซึ่งเธอบอกว่าแทบไม่รู้สึกเจ็บ แต่ด้วยน้ำหนักที่มากทำให้เคลื่อนที่ลำบากตอนนี้เธอได้มอบชีวิตเพื่อเผยแพร่ ความคิดในเรื่องการยอมรับร่างกายของตนเองอันดับที่สาม ฟินไฮอาเฟนเป็นผู้หญิงที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด ตอนแรกหมอไม่รู้ว่าจะจัดการกับเธออย่างไรเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นหน้าอกของเธอเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว กลายเป็นปัญหาที่ทำให้เธอถูกเพื่อนร่วมชั้นรังแกสุขภาพของเธอก็แย่ลงและน้ำหนักเพิ่มขึ้น ยี่สิบ กิโลกรัมโดยไม่รู้ตัว หมอกังวลเกี่ยวกับอาการปวดหลังและไหล่ของเธอรวมถึงความเสี่ยงที่ซี่โครงจะหัก การผ่าตัดจึงกลายเป็นทางเลือกเดียวที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้อันดับที่สอง ลิซซี่ เวลาสเกต เป็นที่รู้จักว่าเป็นผู้หญิงที่ผอมที่สุดในโลก เธอมีสภาพร่างกายที่ไม่สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ จึงไม่ว่าสิ่งที่เธอจะทานจะมากเพียงใดก็ไม่สามารถทำให้เธออ้วนขึ้น นอกจากนี้สภาพนี้ยังส่งผลกระทบต่อกระดูกหัวใจและดวงตาของเธอด้วย โชคร้ายที่เธอต้องเผชิญกับการถูกกลั่นแกล้งตลอดชีวิตในวัยรุ่น เธอเริ่มยอมรับตัวเอง และเข้าร่วมทีมเชียร์ลีดเดอร์ในโรงเรียนเมื่อปี สองพันหก วิดีโอที่ชื่อว่าผู้หญิงที่น่าเกลียดที่สุดในโลก ถูกเผยแพร่และทำให้เธอเป็นที่พูดถึงอย่างใจร้ายจนเธอใช้ ติ๊กต็อก เพื่อเรียกร้องให้หยุดการกระทำเหล่านั้น เธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากและปรากฏตัวในสารคดีและรายการทอล์กโชว์รวมถึงมีช่อง YouTube ของตัวเอง อันดับที่หนึ่ง ตอนแรกแพทย์ไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับชานีนาไอซอม วันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดอย่างรุนแรงมีเส้นขนที่ดูเหมือนเล็บงอกออกมาจากรูขุมขนทั่วร่างกาย ส่งผลกระทบต่อทั้งผิวหนังและกระดูกจนทำให้เธอต้องใช้ไม้เท้าเพื่อเดินเธอลดน้ำหนักไปกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม และได้รับการรักษาหลายวิธีจนสามารถบรรเทาอาการปวดได้วิดีโอของวันนี้จบลงที่นี่ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แบ่งปันและติดตามช่องของเราเพื่อสำรวจเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นไปกับเรา อย่าลืมติดตามการอัปเดตของเราเพื่อแบ่งปันความรู้ที่น่าสนใจและข้อเท็จจริงสนุกๆกับคุณ หวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งในวิดีโอหน้า